ครับสบายดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับก็ลุงภูไทก็บ่ได้ไปทางใดครับ ตาเขาที่ยังเกี่ยวมายังบ่ทันบ่ทันแล้วครับพี่น้อง ครับสองสามมื้อที่ผ่านมาบัดมี ฝนตกมาเล็กน้อยนะครับก็เลยบ่ได้ตากนะครับ วันนี้ก็สิ เห็นมันม้วนแดดออกมาก็เลยตากนะครับ นอกจากตากข้าวแล้วนะครับวันนี้ผมก็เลาะเบิ่งเดินเดินเดินซ่าน หาเบิ่งเครื่องปลูกของฝังนะครับเพราะว่าจากนี้ไปนะครับสิ่งที่เราปลูกฝังไว้ นะครับซึ่งเป็นเครื่องอยู่ของกินเนาะที่เราพอปลูกได้นะครับ มันก็ สิมีการ ต้องได้ใช้น้ำนะครับในการ ดูแลรักษามันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนาะฝนตกใส่เราก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ เพราะว่าหลังจากเขานำน้ำปลาเขาแล้วไปแล้วนะครับฝนมันก็สิบ่มีนะครับ ดินมันก็สิแห้งนะครับ มันก็ต้อง มีการใช้น้ำนะครับสำหรับหด เพื่อให้มัน มีชีวิตยืนยาวให้เราได้อยู่ได้กินต่อไป นะครับ ก็เลยหาเลาะ เบิ่งหันเบิ่งนี่หลายอย่างหลายแนวนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับแม่บ้านผมปลูกไว้แล้วก็แม่ผมปลูกไว้ผมไม่ค่อยปลูกอย่างหรอกครับ ก็เห็นว่าเออน่าจะนำเสนอท่านผู้ชมให้ได้รับชมนำกันนะครับ เพราะว่าการ ดำรงชีวิตนะครับใน ชนบท บ้านนอกบ้านนาเฮานะครับ มันก็พอส่ำนี้นะครับ สิให้หังให้มีให้ร่ำให้รวยมันก็เป็นไปได้ยากครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีรายได้อย่างมากมายนะครับ พูดถึงว่าถ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง แต่ละคนก็นาก็มีจำกัดนะครับบ่ได้มีอย่างมากมายนะครับบ่มีเป็นร้อยไร่พันไร่ก็บ่ถึงขั้นนั้นนะครับแถวบ้านเฮา เฮ็ดนาก็พอแต่อยู่ได้กินนะครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ดีแน่แต่ที่เฮาบ่ได้ซื้อนะครับที่เฮาเฮ็ดเอาเอง นะครับ มันก็เลย เครื่องอยู่ของกินอย่างอื่นนะครับที่มันบ่แม่นข้าวบ่แม่นบ่แม่นข้าวนะครับเฮาก็ต้อง อันใดที่เฮาพอปลูกได้เฮาก็ปลูกไว้กินเองนะครับพี่น้อง เรื่องการปลูก เครื่องอยู่ของกินไว้ในเฮือนในซ่านนี่นะครับ อันนี้มันมีมาตั้งแต่ ผมเกิดมาได้นะครับใหญ่มาเป็นรู้จักความคนมาเห็นแบบนี้เลยมาโดยตลอดเลยนะครับ บ่แม่นว่าเพิ่งมาเฮ็ดนะครับ แต่ว่าการเฮ็ดการทำเนี่ย บางปีนะครับที่เราปลูกไว้ มันก็หลายนะครับแต่บางปีที่มันหมดอายุไปมันก็น้อยนะครับเราก็ต้องปลูกเพิ่มเพิ่ม อันใดที่มันหมดเราก็ปลูกเพิ่มใส่ใหม่ทุกปี นะครับอันใดที่มันยังเราก็บ่ปลูกนะครับ บ่แม่นว่าสิเพิ่งมาเฮ็ดตอนที่มีอหย่างต่างๆมากมายเข้ามาในช่วงนี้บ่แม่นนะครับ เดินเฮือนผมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ย่างหอบนะครับผมนั่งอยู่ทางทางนานะครับ เพราะผมจะให้ท่านผู้ชมเห็นว่ามันติดกับทุ่งนานะครับ คือด้าน ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นทุ่งนา เป็นทุ่งไกลๆพุ่นครับ ในไกลๆหัวนี่ก็จะมีเป็นไร่นาเลยแหละครับ เพราะว่าผมก็เคยนำเรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่าเพื่อนผมอยู่ในนานะครับ สมัยตะกี้เนาะผมอายุได้ประมาณสองปีเท่าที่ผมรู้จักมานะครับพ่อแม่ผมก็พามาอยู่ ในนา นะครับแต่ก็อยู่มาก็คือเว้าแล้วครับที่ผมเคยเว้าไปแล้วว่า อยู่มากับบ้านเมืองเพิ่น ขยับขยายออกมาก็ ผมก็เลยมาอยู่ในบ้านนะครับ ก็เลาะเบิ่งเลาะส้มเล็กๆน้อยๆครับท่านผู้ชม ก็คือผมเว้าแล้วครับ แนวใดที่ปลูกได้เราก็ปลูกแนวใดที่เราปลูกบ่ได้เราก็ ไปหาขอหรือไปหาแลกกับคนเฮือนอื่นที่เขาปลูกได้นะครับเพราะว่าในเฮือนผมนี่ก็ปลูกได้เป็นบางอย่างเนาะบางอย่างผมก็ปลูก ไปแล้วมัน เหี่ยวมันเสามันตายมันหยังไปก็ต้องปลูกใหม่นะครับ บัดนี้เฮือนอื่นเพิ่นมี แนวที่เราบ่มีก็เอาไปแลกกันเอาพี่น้องอยู่บ้านเรามันก็สบายแบบนี้แบบนึงนะครับ อ่าบ่แม่นว่าแม่นหยังก็สิซื้อบ่ทุกอย่างบ่แม่นครับอันใดที่เรามีเราก็ไปแลกกันกินก็ได้ครับอยู่แถวบ้านเรา นะครับ ก็คล้ายๆกันกับทางพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ เพราะว่าเฮือนซานลานแปนเนาะ ไฮ่นาตะกาอยู่ทางฝั่งลาวนะครับผมก็บ่เคยไปดอกนะครับแต่ว่า ผมเบิ่งในคลิปวิดีโอของพี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นได้ ทำเป็นคลิปวิดีโอผมก็เบิ่งก็คล้ายๆกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผม ขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมเองนี่นะครับ โคตรเงานะครับ ผมมาแต่ฝั่งลาวคือกันครับพี่น้อง สังเกตภาษาที่ผมเว้านะครับ ภาษาที่ผมเว้าคือภาษาดั้งเดิมที่ พ่อปู่นะครับเพิ่นได้ อพยพมาทาง ฝั่งลาวนะครับข้ามมาอยู่ฝั่งไทย นะครับ ซึ่งก็เป็น เป็นโคตรเป็นเงา ของผมคือกันนะครับพี่น้องทางฝั่งลาวคัน พี่น้องทางฝั่งลาวรับชมเบิ่งก็ขออนุญาตเด้อครับพี่น้อง ผมก็บ่แม่นไทยอื่นไทยไกลนะครับถึงที่อยู่ฝั่งไทยก็จริงนะครับแต่ว่าโคตรเงามาแต่ฝั่งลาวนะครับ บ้านพ่อปู่ผมอยู่บ้าน ได้ยินเพิ่นว่าว่าบ้านนาหอยนะครับอยู่ทางเมืองเซโปน นะครับอยู่ทางพุ้นนะครับแต่ผมก็บ่เคยไปจักเทื่อดอกนะครับพี่น้อง ก็ในความคิดก็ว่าอยากไปอยู่แต่ว่ามันคือสิเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่า บ้านเมืองเฮาคุมื้อนี้เนาะมันก็ บ่คือแต่เก่านะครับ ตอนผมยังน้อยหรือว่า ผมยังบ่ทันได้รู้จักความคนปานใดนี่ก็ เพราะผมก็เคยเล่าให้ฟังว่าเพิ่นเคยข้ามไปอยู่นะครับ เพิ่นข้ามไปเพิ่นก็สิข้ามไปในอำเภอท่าพนม แล้วเพิ่นก็สิย่างไปนะครับ ย่างจาก ข้าหลังจากข้ามไปแล้วเพิ่นก็ย่าง จากริมฝั่งโขงไปถึงบ้านเพิ่นประมาณหมดมือนะครับจนค่ำแล้วก็ฮอดบ้านเพิ่น แล้วก็แล้วเพิ่นก็นอนอยู่คนอยู่คืนหนึ่ง แล้วเพิ่นก็ย่างมานะครับ ย่างมาก็มาข้ามฝั่งโขงแล้วมาขึ้น อ่าอยู่ฝั่งไทยก็มือหนึ่งคือกันนะครับ เพิ่นข้ามไปบ้านไปยามบ้านพ่อปู่เพิ่นก็ประมาณใช้เวลาประมาณสองมื้อนะครับ แล้วเพิ่นก็จะมาฮอดนะครับอันนี้ผมก็ขออนุญาต ท่านผู้ชมหลายๆเด้อครับ ภาษาไทยเนี่ยผมก็เว้าได้อยู่แต่ก็พอส่ำนั้นนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นภาษาท้องถิ่นเฮาเนาะ ก็เว้าได้อยู่นะครับบ่แม่นว่าบ่ได้ ก็สมัยยังน้อยยังหยังกระจนกระเฒ่าใหญ่ขึ้นมาก็เรียนหนังสือก็เรียนภาษาไทยก็เรียนนะครับ แต่ให้เว้าให้เป็นคือคนไทยเลย <laughs> บ่เป็นครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่เฮาบ่ค่อยได้ใช้เนาะพี่น้อง เฮาใช้แต่ภาษาท้องถิ่นอยู่เป็นประจำเสมอเสมอนะครับ มันก็เลยเว้าเป็นแต่ภาษาผู้ไทยนะครับ ภาษาไทยก็ฟังได้บางคำก็ออกบางคำก็บ่ออกนะครับ คือความรู้ทางด้านภาษาไทยนะครับอันนี้ผมก็ขอเรียน ให้พี่น้องท่านผู้ชมหรือว่าพี่น้องทางสปป.ลาว ได้รับทราบเลยนะครับว่าผมก็ซ้ำๆกันกับพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ ภาษาไทยก็เขียนได้กับบ่ชัด เว้าได้กับบ่ชัดคือกันนะครับความหมายก็บางคำก็ทราบบางคำก็บ่ทราบ นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียน พี่น้องทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวให้รับทราบนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพาเลาะเบิ่งเลาะชม เฮือนซ่านเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามวิถีชีวิต คนชนบทคนบ้านนอกบ้านนาคือเฮานะครับ หมากหุ่งนะครับก็ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่ครับ ต้นหมากลี้ไม้ครับอันนี้ก็ยังน้อยอยู่ครับคือสิน่าได้กินอยู่แล้วครับตัวนี้ ต้นมังมีก็ยังน้อยอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาษาบ้านผมเอื้อนว่าเครือต้นหมานะครับ อันนี้ก็เป็น หญ้าโคยงูนะครับ สองอย่างนี้นะครับบ่ได้ปลูกมันเกิดขึ้นเองนะครับ แต่คันเฮาสิถางทิ่มก็เสียดายนะครับเพราะว่ามันเป็น สมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับ อย่างหญ้าตัวนี้นะครับหญ้าโคยงูนี่ มันเป็นสมุนไพรที่เฮาเอามาต้มกินแก้โรคหนองในใดนะครับ สำหรับเครือต้นหมานะครับ อันนี้นะครับ เฮาเอามาต้มอาบ เวลาเฮาเป็น ภาษาบ้านผมว่าเป็นหมื่นเนาะพี่น้อง เฮาจะเป็นผื่น ตามผิวหนังเฮานะครับเป็นผื่นแดงแล้วก็มีอาการคันนะครับ เครือต้นหมาแล้วก็เอามาต้มน้ำร้อน แล้วก็เอามาอาบ อันนี้ก็แก้ได้นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ถางทิมนะครับ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ด้านล่างผมนี่ก็จะเป็นต้นผักขะเม็กนะครับภาษาบ้านผมเอิ้นว่าต้นผักขะเม็ก อันนี้ก็พอได้เป็นผักได้แอมแจ่วปูแจ่วปลาอยู่นะครับ แอมลาบแอมก้อยได้การอยู่นะครับ ผักขะเม็ก มะขามส้มก็พอได้ใส่ต้มใส่แกงอยู่ครับพี่น้องครับ มีบ่หลายแต่ก็พอมีอยู่นะครับ มากทั่วผู้นะครับก็พอได้ แอมลาบแอมแจ่วน้ำเพิ่นอยู่นะครับ มากเพชรกับบ่หลายครับพอได้ใส่ป่นใส่แกง ต้นหอมกับบ่หลายครับพอได้ใส่ลาบใส่ก้อย อยู่ใกล้ๆกันกับต้นมะเขือ กล้วยหอมจากหอมทองหรือบ่ทองบ่จักครับก็พอได้แอมน้ำบ้านน้ำเมืองเขาอยู่ นะครับ คันมันนานสุกหลายเขาก็ซื้อมากินครับ อันนี้ผักหวานบานครับ นึ่งหรือว่าลวก กินกับแจ่วกับลาบแซ่บครับ พอได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองเขาคือกันครับนี่ก็ได้ ทางด้านหลังผมนี่นะครับมันเป็นบริเวณที่ผมปล่อยน้ำจาก เฮือนครัวลงมานะครับ คันสิปล่อยลงมาทิ้งซื่อๆก็เสียดายน้ำนะพี่น้อง ผมเลยเอา เครื่องอยู่ของกินนะครับที่เราสามารถที่จะปลูกได้มาปลูกใส่นะครับ แล้วเราก็บ่ต้องรดน้ำมันนะครับ อาศัยน้ำในเฮือนครัวไหลลงมา จากท่อนะครับเราก็ต่อมาลงมองนี้นะครับ ปลูกได้หลายแนวอยู่ครับมองนี้ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณหลังห้องน้ำครับ แล้วผมก็ปล่อยน้ำออกมาทิ่มบริเวณนี้นะครับ เพื่อบ่ให้เสียน้ำทิ่มประโยชน์เปล่าประโยชน์ซื่อๆนะครับ ผมก็เอายานางมาปลูกไส้มะพร้าวน้ำหอมมาปลูกไส้ ใบกะเพรามาปลูกไส้นะครับเอาข่ามาปลูกไส้ นะครับเอาผักอีหุ่มมาปลูกไส้ นะครับอันนี้คือผักอีหุ่มครับ แล้วก็เอาผักแค่มาปลูกไส้ครับ สามารถที่จะ กินได้ตลอดครับเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องรดน้ำให้เปลืองน้ำเลยนะครับ ต้นมะถั่วแห่นะครับ หัวสิงไข่นะครับ สองอันนี้มันสิเหมาะกันได้พี่น้อง ตำหัวสิงไข่เมียงมักถั่วแห่ แซ่บเพื่อกันครับซื้อนอนย้อนครับพี่น้อง ด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าครับพี่น้องแม่ผมเอามาปลูกใส่นะครับ เพิ่นเสียดายพื้นที่เพิ่นมันเป็น แต่ก่อนมันเป็นหนองควายนอนแต่ก่อนนะครับ แล้วผมเอาดินมาถมแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับเพิ่นก็เสียดายเพิ่นก็เลยเอา ต้นกล้วยน้ำว้ามาปลูกใส่นะครับ รอจากต้น กล้วยแล้วก็ยังมีกอไผ่นะครับพี่น้องกอไผ่ป่านะครับเนี่ย แม่ผมเพิ่นก็เอามาปลูกใส่ หลายปีแล้วล่ะนะครับท่านหลังผมนี่แม่นหมดครับกอไผ่ป่านะครับ เพราะนั้นถึงฤดูกาลถึงยามหาหน่อไม้นะครับบ่ต้องไปหาในไสเลยนะครับ ผมก็หาเลาะหัวผมนะครับ ก็พอได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองเขาอยู่นะครับบ่ต้องลำบาก ไปโหดไปห้องไปโกงไปไก่นะครับ อยู่ตามชนบทตามบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้อง อ่าสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ เฮือนฟืนคันภาษาบ้านผมเนาะ หรือมองเก็บฟืนนะครับ ถึงแม้สิมีเตาแก๊ส หรือว่ามีอย่างต่างๆใส่แล้วนะครับ แต่เฮาก็ยังใช้ฟืนอยู่นะครับเพราะว่าฟืน เฮาสามารถที่จะไป หามาได้ตามให้ตามหน้าเฮานะครับบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง กับให้หน้าคนอื่นนะครับ คันที่ไปก็ต้องขออนุญาตจากเขาก่อนนะครับเฮาก็หามาเก็บไว้ ในที่เก็บฟืนหรือว่าเฮือนฟืนมองนี้นะครับ ไว้สำหรับใช้ ทางนี้ก็จะเป็นเฮือนเก่านะครับของพ่อของแม่นะครับที่เพิ่นได้ปลูก ได้สร้างไว้ตั้งแต่สมัยเพิ่นยังยังหนุ่มเนาะพี่น้อง ผมก็เอาคอกงูมาใส่ใส่ตารางมันนะครับ ตอนนี้งูก็เริ่มลายแล้วครับตัวสองตัวนี้ละนะครับพอได้แอมบ้านแอมเมืองเขานะครับ แต่ก่อนก็มันก็มีเฮือนสองหลังนะครับติดกัน แต่ว่ามันสภาพมันเก่านะผมก็เลย ย้ายมัน หักย้ายมันพังมันเพทับหัวทับหางนะครับก็เลยม้างออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเฮือนคู่เก่านะครับ เฮือนซ่านบ้านซองนะครับตามบ้านนอกบ้านนาตามชนบทเฮานะครับ มันก็สิประมาณนี้ครับท่านผู้ชม มีเฮือนแล้วก็ มีเล้าเข้านะครับอยู่ใกล้ๆเฮือน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะครับ พาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งเลาะชมนะครับเฮือนซานลานแป้นนะครับเครื่องปลูกของฝังของอยู่ของกินที่เฮาปลูกได้ทำได้นะครับก็เฮ็ดไปทำไปนะครับพี่น้อง ตามภาษีภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับ พอซ้ำนี้นะครับคือผมเอาแล้วกินให้หังให้มีมันก็คือสิเป็นไปได้ยากนะครับ ให้ร่ำให้รวยนั่นก็เป็นไปได้ยากนะครับ มายกตัวอย่างคือการ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละครับขายข้าวขายน้ำกับพอซ้ำนั้นนะครับพอได้ใช้ได้สอยไปเล็กๆน้อยๆนะครับ หนี้สินต่างๆนะครับที่มี นะครับที่พ่อแม่พี่น้องหลายๆคนเพิ่นมีผมก็มีนะครับ เราก็พยายามหาพยายามเก็บ มาใช้มาสอยให้มันหมดมันเสี่ยงไปนะครับตามภาษีภาษาบ้านเฮาเนาะ การปีใดราคาผลผลิต ทางการเกษตรนะครับยกตัวอย่างคือข้าว นะครับหรือว่างัวว่าควายนะครับที่มันมีราคาดีๆเนี่ยเฮาก็พอได้มีเงินมีคำได้ใช้หนี้ใช้สินเพิ่นแน่นะครับ คันปีใดราคาบ่ดีคือปีนี้ก็ การชำระหนี้สินต่างๆก็มีปัญหา นะครับ ส่งได้แน่บ่แน่นะครับถึงสิได้มากก็บ่ครบบ่ถ้วนตามที่ได้ทำสัญญากันไว้นะครับก็อันนี้ก็ เฮาก็ต้องพยายามนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็คือที่มีสนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอกำลังแรงใจนะครับกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับพี่น้อง พบกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็คือสิ่งมีสนี้นะครับอยู่ดีมีแห่งสู้ทุกคน สวัสดีครับ